กลิ่นอับในห้องนะครับ พอเราเดินเข้ามาในห้องแบบที่มิดชิดนิดนึงนะครับ ก็จะมีกลิ่นอับ เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ใครหลายคนก็ประสบพบเจอ วันนี้นะครับ เราก็มีวิธีกำจัดกลิ่นอับในห้องแบบบ้านๆนะครับ มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับฟัง เราไปดูกันครับว่า วิธีที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ทำอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ โดยสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือนี่ครับมะนาว ใช้กี่ลูกก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือผมห้องเดียวก็ห้องละลูกครับผม แล้วก็เกลือครับผม จะเป็นเกลืออะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นเกลือครับผม และก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องผ่ามะนาวนะครับ ออกเป็น 4 แบ่งครึ่งครับผม แบ่งครึ่ง2ให้เป็น 4 ส่วนครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็เอามาใส่ถ้วยครับเอาถ้วยมาใส่นี่นะครับถ้วย นี่ผมใช้ถ้วยเล็กนะครับ แล้วก็โรยเกลือครับผม โรยเกลือในเกลือไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ ถ้าเยอะมันเปลืองครับผม เกลือมีคุณสมบัติดูดความชื้นนะครับ พวกกลิ่นอับพวก สามารถดูดได้ดีเลยครับผมโอเคครับใส่พอประมาณนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับผม ตัวนี้เป็นพระเอกนะครับ พระเอกของงาน นี่นะครับ ก็ใส่ จะทำให้ห้องเรามีกลิ่นหอมสดชื่นครับผม ใส่เยอะเปลืองเยอะครับผมตัวนี้ แนะนำให้ใส่เต็มนะครับแต่ผมใส่แค่นี้พอครับผม แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับเป็นมุมกล้องแบบบ้านๆครับผม ทีนี้เราก็เอาไปวางไว้ ตามมุมนะครับมุมของห้องนะครับผม แต่ผมจะไม่วางตรงมุมห้องนะครับผมจะวางตามความพอใจครับผม นี่วางตรงนี้เลยครับ นี่นะครับผมทริคง่ายๆสำหรับการกำจัดกลิ่นอับในห้องนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมช่วยกัน คอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ